โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นเพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิต O-NET ประจำปีการศึกษา 2565 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น นายประจวบสิริภักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นประธานเปิดค่ายวิชาการสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิต O-NET ระหว่างวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ นางอารี ถนอมดำรงศักดิ์ หัวหน้าสายชั้นประถมปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นกล่าวว่า การจัดกิจกรรมค่ายวิชาการสายชั้น ประถมปีที่ 6 เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิต O-NET ในครั้งนี้ตามที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศ ได้ดำเนินการตามโครงการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET เพื่อนำไปยกระดับมาตรฐานและคุณภาพการศึกษา อันจะนำไปสู่การพัฒนาแนวทางการศึกษาที่ยั่งยืน นายประจวบศิริภักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นกล่าวว่า ทุกปีการศึกษาจะมีนักเรียน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น มีผลการสอบระดับชาติพื้นฐาน O-NET เต็ม100 คะแนนทุกปี และขอชื่นชมชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้เห็นความสำคัญของการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET และสมัครใจเข้าทดสอบเป็นจำนวนมาก ทีมข่าว KKnews รายงาน
ก็ได้จำนวนมากนะครับ เด็กเหล่านี้ก็ได้มีโอกาสได้ประลองความรู้ ได้ประลองวิชา ได้ประลองสนาม ได้เพิ่มประสบการณ์นะครับ แล้วก็เกิดความมั่นใจ นะครับ เพื่อจะมาสอบที่ขอนแก่นของเรา เสร็จแล้วเนี่ยนอกจากได้ ไปใช้ความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็เป็นตัวแทนในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ได้เหรียญทองอันดับหนึ่งนะครับ มากที่สุดของภาคอีสานก็ว่าได้ ในโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดนะครับ จากที่เราส่งไป40 รายการ นะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีก2รายการเป็น12รายการเนี่ยถือว่าโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคอีสานเนี่ยอนุบาลขอนแก่นเนี่ย มีจำนวนเข้าแข่งขันมากที่สุด และได้จำนวนเหรียญทองมากที่สุด 30 เหรียญทอง แล้วก็ชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ย2เหรียญทองนะครับนี่คือผลงานที่เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็สร้างความมั่นใจนะครับ การที่มีคุณภาพมันต้องมีรางวัลเป็นเครื่องการันตี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ให้กำลังใจเสริมแรงสนับสนุนส่งเสริมทุกอย่าง จริงใจแล้วก็จริงจังในการทำงาน ร่วมกับพี่น้องเพื่อนครู ให้โอกาสนะครับ ให้โอกาสทุกคนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจุดนี้นะครับแล้วก็ให้ความสำคัญ นะครับ ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆนักเรียนนั้น มีความสำเร็จมีความก้าวหน้า และที่สำคัญนั้นผู้ปกครองครับ มีส่วนร่วม ถ้าผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือ ผู้ปกครองไม่ให้ความสนใจ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์สามทางสามด้านสามทาง 1โรงเรียน 2ผู้ปกครอง และสำคัญที่สุดคือนักเรียนครับ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ อนาคตที่สดใสเกิดขึ้นได้ที่อนุบาลขอนแก่นครับ
การในการจัดสอนเสริมหรือว่าติวในวันนี้นะคะ เป็นค่ายวิชาการของสายชั้นป .6 ซึ่งเราจัดทุกๆปีอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนตรงนี้เราก็จะทำการเรียนการสอนตามปกติตามหลักสูตร ให้จบตามหลักสูตรก่อน เราจะเร่งให้จบตามหลักสูตรก่อนก่อนที่จะสอนเสริม จากนั้นจะมาเป็นขมวดค่ะ ในค่ายวิชาการวันนี้ก็คือขมวด ความรู้ทั้งหมดจะมาสรุปให้เด็กๆค่ะ เพื่อให้เด็กประสบความสำเร็จในการเข้าสอบในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชาบรรทองหล่อนะคะ เป็นสภานักเรียนค่ะ หนู
หนูเรียนได้ EP หรือห้อง gifted ลูก
หนูเรียนห้อง gifted ค่ะ
เออ
มีหลักการเรียนการสอนก็คือ คุณครูจะมีการจัดติวค่ะ โดยที่จะมีการติวช่วงค่ำติวช่วงเช้า
อืม
แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาช่วยกันติวกันช่วงเที่ยงค่ะ
ผลสัมฤทธิ์ที่ผ่านมาหนูสอบอะไรได้บ้าง
ผลสัมฤทธิ์ที่ผ่านมาคือพวกหนูสอบเข้าม.1 โรงเรียนชื่อดังได้ค่ะ อย่างเช่น จุฬาภรณ์หรือว่าสาธิตมมสค่ะ
เยี่ยมมาก มีอะไรที่จะฝากไปยังน้องๆที่กำลังเรียนอยู่บ้างว่าจะทำอะไรให้แนะนำให้เขาเรียนแบบหนูอ่ะ
ก็อยากขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆมุ่งมั่นขยันค่ะ เพื่อจะได้ประสบผลสำเร็จ ขยันตอนนี้เนี่ยถึงจะลำบากตอนนี้แต่ยังไงเราก็จะ